สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเบิ้มซี่พามวน Official นะคะมื้อนี้พี่สีผ้าพี่น้องนะคะ ไปเลือกบักทุเรียนนะคะ ไปซื้อบักทุเรียนนะคะร้านคู่เด่นค่ะ เด่นชัย นะคะ ทุเรียนจันทบุรีค่ะ พี่น้องสิเป็นยังไงค่ะนำไปเบิ่งกันละกันนะคะ
Clap. Go.
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะเบิ่มซีพามวล Official ค่ะมื้อนี้บ่ได้แต่งหน้านะคะอาจสิสวยเป็นพิเศษนะคะมื้อนี้พี่น้องคะมาเบิ่งทุเรียนค่ะ ทุเรียนคุณครูเด่นค่ะ เด่นชัยทุเรียนจันทบุรีค่ะนี่ค่ะ เจ้าของค่ะเจ้าของทุเรียนค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ พี่น้องค่ะทุเรียนโลละ140 บาทถึง150 บาทค่ะ จากจันทบุรีแท้ๆค่ะ พี่น้องหอมหอมค่ะนี่ตัวอย่าง
แต่ถ้าบุรีปอบมีตีนี่
บอกค่ะ <laughs> พี่น้องขาเบิ่งค่ะเนื้อหอมหอมค่ะ
แล้วพูดคนว่าเหม็นนะ
เหลืองอุ้ยหุยค่ะ แต่ว่าหนูถือกินเหม็นๆแน่หนูสงสัยสิเป็นแพ้ท้องบ่ค่ะ
ขี่ใช้ส่งแต่ครับเหม็น
พี่น้องค่ะมีแต่หน่วยงามๆค่ะ ใส่ละโลค่ะ
ซื้อกินง่ายครับพี่น้องหน่วยกระทัดรัด
ค่ะ ทุเรียนอ่อนกินได้แต่เนื้อค่ะ ทุเรียนแก่กินได้เบิดเปียกนะคะ
เอากินได้บ้างเนี่ยน้อยแก่ๆนี่
<laughs> มาก็อ่อนเอาไปต้มซุปคือจะหมกหมี่ก็กินได้เพื่อนค่ะ พี่น้องเบิ้งเลยค่ะหลายหลายค่ะ
เปลือกบางๆเนื้อหนาๆพี่น้องเบิ้งสังเกตเบิ้งมาเอามาเบิ้งพี่เอาไปเพิ่นเบิ้งไกลๆอันนี้เปลือกบางๆแต่ว่านวดนี่แน่นตึ๊บความนวลน้อยๆคุณภาพ
ค่ะนี่ค่ะ มีเบิ้งนวลเป็นตัวอย่างนะคะ เหลืองอุ้ยหุยอยู่ค่ะ
คุณภาพครับ
เหลืองคือบักหมี่นี่แหละค่ะ
คุณภาพอีหลีพี่น้อง
คือว่าราคาถือนะคะทุเรียนคุณภาพนะคะ
อยู่หมองใดบอกพี่กัดเด้
พิกัดนะคะอยู่บ้านหนองแวงนะคะหนองแวงหนองสะพังตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
เยื้องๆโรงเรียนหนองเหล็ก
เยื้องๆโรงเรียนหนองเหล็กศึกษาค่ะพี่น้องค่ะ
อยู่หน้า สกุลกามินิมาร์ทเนาะขี่เลยๆมาจากหน่อย
แสบค่ะรับรองการันตีค่ะว่าแสบค่ะเอาเปียกทุเรียนมาฟาดหนาคอขาด
เฮ้ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
เฮ้ยของเหม็นกินแสบค่ะ
เอาตัวอย่างมาเบิ้งนี่อันนี้ เบิ้งบักทุเรียนปอกแล้วอันนี้บักทุเรียน2 โลได้บักหลายพี่น้องเต้นเนื้อนี่ประมาณ พูดอะโลกว่าพูดอะ
ประมาณโลหนึ่งเลยค่ะ
ได้
ค่ะ
อุ้ยหนูซื้อต่อได้บ่
บักหลาย
อันนี้คือปอกแล้วนะคะ
ไว้ นี่แหละเขาเรียกว่าคนตาถึงนะฮะ
ถ้าบ่มากินแบบนี้นะคะก็สามารถเอาไปทอดได้นะคะก็จะเป็นทุเรียนทอดนะคะ
คุณภาพของแท้ พูดอะเบิ้งน้อยน้อยๆพี่น้อง
ไปสร้างเบิ้งบัดนี้
พี่น้องมาเบิ่งค่ะ
คือว่าพวกที่ว่าพวกไปสร้างเบิ้ง
เอาไปชั่งดูอ่ะ
สร้างเบิ้งมาเบิ้ง
ชั่งเบิ้ง
อันโทษนะคะพ่อค่ะตาสังคือเกาเถอะค่ะ ตาตายักบอกค่ะ
พวก
เดี๋ยวในโล คุณภาพครับ
เอาป่ะครับหรือเปล่า
1 กิโลค่ะอันนี้คือทุเรียน2
1 กิโล
กิโลนะคะมาเอาแตะเนื้อค่ะ1 กิโลค่ะเปลือกกิโลหนึ่งค่ะ ค่ะถ้าพูดได้ว่าอยากทิมเปียกเสียดายเปียกก็สามารถเอาเปียกไปต้มกินคือสุบกหมี่เลยนะคะ
โอ้ยเอาไปต้มนั่นเหนียวกวาดขวดด้วย
ของเชื่อค่ะ อันนี้2 โลได้เนื้อนี่1 กิโลเต็มๆพี่น้องหาใช้บ่ได้อีกแล้วอีหลี โอ้ ฮะ ประมาณแบบ
นะคะพี่น้องมาซื้อน้ำกันนะคะ
สำหรับตัวคาแล้วครับผม ขายจะไหนกันได้ว่าจะได้กำไรขาดทุนสร้างหัวมันครับผม
ขายจังใดขายจังใดกะใดค่ะว่าจะได้กำไรค่ะขาดทุนสั่งหัวพนนะคะ สโลแกนของเราอีกรอบหนึ่งนะคะ
อันนี้คือ
ซิมเขาบอลซิมเขาเนี่ย
พี่น้องสิซิม
ของแท้ครับพี่น้องเอาของแท้เลย
โอ้ย
พี่ตะมวน พี่ตะมวน
พี่น้องคะเห็นหลายๆนี่ว่าเป็นพ่อค้านะคะว่าแม่ค้านะคะอันนี้คือกองเชียร์นะคะ
เขาเรียกว่านามาบ่เหรอนามา
ผู้ขายคนเดียวค่ะ
<laughs> ทีมนามาส่งผมเนี่ย
เหลือเท่านี้นะคะพี่น้องแวะมาอุดหนุนได้นะคะเบิร์ดรถนี่เฮากะสิลงไปเอาอีกนะคะ
หน่อยแม่บ้าน
เอามาเทียละรอบเทียละ 3-4 ตันพุ่นละค่ะพี่น้อง
โอ้ย
ค่ะ ติดตามได้นะคะติดตามพวกเราได้นะคะ
ทุ่งหน่อยตัวนี้